ไม่ได้วอลในวันนี้ที่เราจะพามาเล่นใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ทัวร์ห้องใช่ครับนี่ทุกคนรู้กันว่าเราต้องมาทัวร์ห้องกันนะครับว่าน้องๆชอบเล่นอะไรก่อนที่เราทัวร์ห้องนะครับตอนนี้อย่างที่บอกมินิเวิลด์อัปเดตใหม่นะครับสามารถที่จะใส่ชื่อ map ไปได้เราจะลองหา map จีบนะครับที่อยู่ใน
ว้าว
map ดูของมินิเวิลด์นะครับว่าจะมีกี่ map นะครับผมเอาล่ะ
ใช่
ว่าจะมี โอ้ว้าว โอ้
โอ้โหแต่เอา
โอ้
แต่งงาน
โอ้โอ้ว้าวโอ้
จีบ
โอ้
โอ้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 
โอ้โฮ
ผมว่ามันเยอะเกินไปว้าว
โอ้ โอ้ what the fuck boy เฮ้ยโอเคทุกคนผมว่ามันเยอะเกินกว่าที่ผมจะสามารถเลื่อนลงได้แล้วเพราะตอนนี้ผมเลื่อนมาเยอะมากผมรู้สึกว่าผมยังเลื่อนไม่หมดโอ้หมดแล้วโอเคครับมีทั้งหมดอยู่จากที่เราคิดน่าจะมีอยู่ประมาณเกือบ100
<chuckles> แล้วโอ้โฮ
map เลยนะครับนะจากที่ผมคิดไว้นะครับคือ scroll เมาส์กูเลื่อนจะกูทำ scroll เมาส์ก็จะพังอ่ะในเมื่อ
<chuckles>
map จีบมีเท่านี้ map yes
<chuckles>
กูเริ่มอยากรู้ละ
โอ้ <chuckles>
โอ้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 
โอ้โฮโอ้
มันก็เยอะนะมันก็เยอะนะ
โอ้โอ้ โอ้
แต่แค่ปกมันมาในรูปแบบจีบเท่านั้นเอง
<chuckles> ไม่ ๆ ๆ มันไม่โหลด มันไม่โหลดรอให้
เขา
โอเคครับ
มันโหลด
เรียกว่าปกเหลี่ยมไม่รู้จักเหรอ
เนี่ย
เฮีย shit
คิว
ปกอะ
โอ้โอ้ yes yes
โอ้ มี
<laughs>
18 หัวใจโอ้
ทำไม
what the fuck is this
ไม่เขาสร้างแต่
ไม่เหลี่ยม
map ใช่กันเต็มเลย
เขาบอกว่าเป็น map ผิดมันเป็น
Map ใช่
map ผิดกฎหมายเว้ยมินิเวิลด์แต่ว่า
โอ้โฮ พี่ดูอันแรก
เขาอยาก
what the
เขาอยากให้เราเก่งอังกฤษกันไง
อ๋อเขาอยากให้เราแบบนี่ไงดูคอมเมนต์ด่าคุณควรมีสมองมากกว่านี้นะคะ
<chuckles> นัก
ไอ้ลามกทำเพื่ออะไร
นะค่ะ
yes คือการล่วงละเมิดทางเพศนะยะไอ้ใส่
นะ
<chuckles>
ถ้ามึงสร้างมากูจะยก3 นิ้วอีดอก
ยก 3 นิ้ว
ตรวจแล้วไม่ผ่านเพราะเขียนคำลามกเลือกความหมายอาจจะโดนแบนนะ มาใครสั่งสอนว่าเอาไปผัวมึงไปสวยเนาะแต่นิสัยทำไมคำพูดคำจาเด็กๆแม่ง
อะไร เออ
เรียกคำพูดเรียก
แต่ละคน
ว่านะแบบมันเหี้ยนะแต่แบบคำพูดคำจาคอมเมนต์คือแม่งแบบแม่งไม่เป็นอะไรที่แบบกูรู้สึกแบบโอ้เชิตอันนี้เกมเด็กประถมจริงเหรอวะ
พี่ดูไอ้นั่นดิ
นั่นน่ะสิ
มีนไมค์
อีเน่ มึงสร้างแบบอะไรวะแบบไม่สวยอีโดโอ้โอ้โอ้ my god โอ้โอ้ my god
แต่ละคนโอ้
เหี้ยกินคำเหี้ยนี่มันแรงมาก
ไหนวะพี่ครับตรงไหน
มึงอ่านบีเบลเนี่ยบีเบลเนี่ยบีเบลตัวเนี่ย
<chuckles>
เราอ่านอ่ะ
อะไรอะ
เออ เห็นแล้วๆ
อันแรกคอมเมนต์แรกสุด เราว่าไม่สวยอีดวงทำว่าแม่เป็นคนสร้างสรรค์
เออเหี้ยแรงว่ะ
What the fuck ถ้าจะเล่น map เกมนี้ลบ map นี้ทิ้งซ้ำไม่ก็ลบเกมนี้เพื่อสร้างสรรค์ไม่ใช่สร้างมาเพื่อ map ลามกพูดจริงนะคุณมันจะไร้ค่ามากเพื่อเรา map เป็นสิ่งไม่ดีลามกเกมนี้เด็กเยอะผมว่าคอมเมนต์แบบนี้มันจะดีกว่าแล้วแบบที่ไม่ดีเลยค่ะรู้ไหมเกมนี้เด็กเยอะเสร็จแล้วก็จริงๆถ้าเกิดเราไม่ชอบมันนะเราก็แค่แบบกด report มันไปเลยเว้ยทุกคนเป็นเนื้อหาลามกอนาจารใช่ไหมกด report ไปรายงานอ่ะอันนี้คือวิธีการ report แบบที่ง่ายนะครับแต่คอมเมนต์ก็แบบคอมเมนต์บางอันมันคือแบบมันสุดยอดเกินไปทุกคนนะอ่ะเช่นอันนี้เรามานั่งดูคอมเมนต์นะครับผมคิดโง่ๆว่าบอกแบบไม่สวยแต่ว่าคืออย่างที่บอกอะไอ้ที่แรงสุดก็ไอ้นั่นแหละ
น่า report เหมือนกันนะ มีเบล
โคตรแรง
วีเบลแรงสุดแบบคนมันมาประจานก็เพราะแบบนี้แหละไร้ค่าโอ้ว้าวว้าว
ทำไมโหดกันจังเลย <chuckles>
มันก็เป็นกับการหนึ่งในการสร้างสังคมที่ดีในเกมนี้นะฮะมันจะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าอย่างที่เราบอกนะครับว่ามันก็แนะนำว่าควรใช้คำพูดที่ดีมากกว่านะแต่ว่าถ้าเกิดเจอก็ลุม
โหดนะ
report ได้นะครับผมหล่อว่ะเฮียอันนี้มันกูนี่หว่าคนสร้างกูแน่เลย
เฮ้ย <chuckles>
โอ้แม่ง ไปต่อไปเราไปทำการตามหา
อะไรเนี่ย
map ในฮอลออนไลน์แล้วทุกคนไป
อุ้ย พี่เมื่อกี้โอ้โห
อะไรอย่าไรสาระหรอมาฮอลออนไลน์ครับมี map อะไรบ้างห้องหิมะเปิดไมค์ด้วยไปเข้า
<chuckles>
ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ต้องใช้นำแฝงน้องไนท์อีกแล้วหรือเปล่า
ไหน
น้ำแฝงน้ำแฝงชื่ออะไรดิ
ไหน
น้องไนท์ดีกว่าว่าถือว่าน้องไนท์มันจะได้ผลนะพี่นะ
เออไอเบนซ์ไม่ได้หรอพี่เขานึกว่าผู้หญิงไง
เบนเนี่ย เขาเกลียดไอ้เบนกันนะ
โอเคผมชื่อเบนกัน
แล้วห้องมันไม่เปิดให้กูอ่ะอันใดมาตรงจุดนี้นะครับทำอะไรก็ได้ตามใจ บอกให้กูทำอะไรก็ได้ได้เลยคือเกมนี้มันมี TNT ป่ะกูอยากรู้อะ
ถ้ามีก็ดีผมว่าน่าจะมี
บล็อกนี่ไงระเบิดน้องเขียนว่าระเบิดป่ะโอ
โอ้
้
โหอ้าว
ที่
มันห้ามใช้
มันทำใช้วะ TNT ไม่มี TNT ไว้ทุกคนแต่น่าจะมีระเบิดน่าจะเป็นคำว่าเป็นระเบิดแทนแต่ว่ารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเอาระเบิดมาใช้ได้เว้ย
อืม
เขารู้งานนะพี่
หรือว่าไข่ตุ่มตามใช้ได้แต่ระเบิดเนี่ยระเบิดทรงกลมเลยเนี่ยมันเอามาไม่ได้เลยเว้ยหรือว่ามันใช้ได้แต่ว่าเราไม่สามารถเรายังไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเนี่ยพิเศษ
ปิดไว้ มันคือบล็อกอะไร
มันคือบล็อกอะไรใช่ใช่
<chuckles> ป๊อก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 
เครื่องมือเนี่ยเราต้องมาดูตรงเครื่องมือปะเครื่องมือวงจรไฟฟ้าเว้ยนี่ไง
<chuckles> Redstone เหรอ
เราใช้วงจรไฟฟ้าและต้นเฮียอะไรมันชื่อวงจรไฟฟ้าพูดให้มันถูกด้วยครับคุณคิว
เออต้นเนี่ยมันมีสวิตช์อะมันก็ต้องมีเหมือน TNT ดิ
มันรู้สึกผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผมมันยากกว่าที่ผมจะเรียนรู้อีกนี่แหละ
เข้าใจยากเหรอ มีแป้นบาสด้วยเหรอพี่
เรียนมันไม่ได้ แล้วรู้สึกว่าแต่ละคนนี่กำลังสร้างอะไรวะเนี่ย
เครื่องบิน
เครื่องบินเหรอโอ้ my god โอ้
อันนี้รถเครื่อง
โหโหมึงดูดิ
เฮ้ยแต่ประมาณ
ทำไม่ได้
นี่
เอ้ยได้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 
อุ๊ย ต้องติดเครื่องยนต์พี่
นี่ดูว้าว โอ้ my god
ติดเทอร์โบด้วยขอเอ้ย
เค
โอ้โห
เป็นไงมันเทพไปวะนี่ไม่ได้บอกจริงไม่ได้มันเทพจังวะโอ้นี่จะที่เรามาเจอแบบดีๆนะครับทำให้รู้สึกแบบพี่เฮียมันเฮียจริงๆโอ้แบบพี่เฮียมันโก้จริงๆ
สร้างสรรค์
ปี๊ดดู
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นี่
พี่จะบินเหรอพี่บิน
โอ้แปลว่าแต่ละคนนี่คือแบบเขาสร้างไอ้ตัวหุ่นยนต์มาไว้เพื่อที่จะเอามาทำการต่อสู้กันเลยนี่เป็นแบบอันนี้เพิ่มความสร้างสรรค์เป็นเรื่องที่ดีเอ้ยนี่มันนั่นนี่หว่าไอ้ Godzilla Burning
ใช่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 
เฮ้ย
แต่มันเป็น lava boss ระวังอย่าให้บาดอะไรวะ
โคตรเท่ บาทเอ
บาดเอหนึ่งหัวใจอ๋อบาดเจ็บเพื่อนมาร้องเพลงไปคิวเราต้องเปลี่ยนชื่อเป็นน้องไนท์ใช่ไหม
ใช่พี่
เออน้องในน้องใน
เอาละน้องไนท์คือน้องไนท์ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราใช้ชื่อน้องไนท์เนี่ยมันจะแบบมันจะดู friendly มากกว่าใช้ชื่อน้องเบนซ์เว้ยมันจะดูแบบเอ้ยน้องไนท์นะชื่อไนท์เหรออะไรเงี้ย
ใช่ ใช่พี่ โอ้โห
เอาว่ะอันดับแรกนะครับเมื่อเราเข้าแบบร้องเพลงมานะครับสิ่งที่เราควรทำนะครับผมหมัดดีหมัดดี
ต่อยอะ <chuckles> ว่าแล้ว
หมัดดีเพลงไม่ร้องอ่ะจะหาแต่เรื่องหมัดดีอะไรหมัดดีอะไรหมัดไม่ดีเป็นแล้วมันป่วย โอ้เสียง
โอ้โห
โอ้โห
โว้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 กูนึกเฮ้ยกูนึกว่าอีเซปดีที่ดีเซปติคอน
Auto-Tune <laughs>
auto-tune อัตโนมัติไงพี่
นี่ระวังอย่าให้บาดเจ็บมันยังไม่เริ่มแปลว่ามันน่าจะ
อืม
AFK เปิดไว้ผีบ้า แบบผีบ้าคืออะไรวะ
ฟอนต์อังกนานิวอะ
ฟอนต์เนี่ยฟอนต์พอฟอนต์มันเนี่ยกูอยากเปิดเข้ามา
โอ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเสียงน่ากลัว
โอ้ยเสียงน่ากลัวว่ะว่าที่นี่น่าจะเป็นแบบที่น่ากลัวที่สุดละ
เฮ้ย พี่เสียงโคตรน่ากลัวเลย
เอาละแบบผีบ้าไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างเอาละถึงเวลาไปกันแล้วนะ
อุ้ยคุณนี่
แต่ปุ่มไหนวะนี่ไงเปิดแล้วไปไปไปเราต้องตามคนอื่นไปเว้ยมีจุด save ด้วยเพราะมันต้องว่ามันมีมันต้องมีโอ้โห
อุ๊ย
มีดาบด้วย
โอ้โฮ
ไม่น่าจะผีบ้าแล้วน่าจะเป็นการตบผีมากกว่าเนี่ยผี ผีจริงเหรอ
ไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้น่ากลัวกว่าอีก
ผีก็ผีอ่ะผีก็ผี
โอ้พี่
เอามันตีแรงมากเลยผีบ้า โอ้แต่เสียงมันคือแบบ เสียงมันคือเกินไปอ่ะทุกคนเสียงมันดังมากเลย โอ้เสียงดังจริงขอปิดเสียงหน่อยแล้วกันนะ
เงียบขึ้นเยอะ
โอ้ผมรู้สึกว่ามันดังไปอ่ะมันดังแบบดังจี๊ดเลยอ่ะนี่เปิดมาครับจะมีไฟฉายครับผม99อันนะครับไม่รู้ว่ามาทำไมครับ99อันเปิดเข้าไปครับ
เฮ้ย อุ๊ย
เอาเปิดไม่ได้
พี่ มันมีตัวอะไรมองอยู่ด้วย
ข้างในรู้สึกว่ามีอันตรายมันต้องเปิดอะไรอ่ะเปิดหีบสักหีบมันกันดิ
เพื่อนเพื่อนเราไปเปิดอยู่เปล่าพี่
เออวะครับปะไม่ดิเพื่อนยังไม่เจอเลย
มุมซ้ายสุดอะพี่เออมุมนั้น
ไม่มีเอา
อ้าว
เพื่อนเก็บไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ากักเปล่า
นี่ไงเพื่อนเก็บไปแล้วเก็บเข้ามาข้างในนี้เจออะไรอีกครับเนี่ย
นั่นไงพี่ น่ะโอ้โฮหน้านั้นน่ะน่ากลัว
เออวะ
ไม่ชอบเลย <chuckles>
เอาเสียงนิดนึงก็ได้เอ้ยตอนนี้เสียงนั้นหายไปแล้วเสียงผีหายไปแล้วเราได้เป็นที่ต้องหากุญแจเว้ยเพื่อที่จะมาเปิดเพื่อนน่าจะเจอแล้วนี่ไง
เจออีกแล้วทำไมเจอสงสัยมันเล่นบ่อย
เปิดเลยเพื่อนรัก เอาละข้างในมีอะไรผีใบ้แหละ
อุ๊ย
อะไรกับเราเนี่ยอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหผีจริงผีปลอมเนี่ยเรา
อื้อฮือ โอ้
<laughs> ผมว่าผีปลอมอ่ะพี่
โอ้พี่ พี่โดนตี
ทำไมกูโดนตีแล้วเดี๋ยวกูตายเลย
เพื่อนพี่ตีด้วยนะ
รู้สึกว่าไอเสียงนั้นมันน่าอยู่แค่ตรงจุดและจุดนั้นนะจุดที่เราเกิดอะ
จุดเกิด
ใช่พี่
พี่โคตรเกลียดหน้านี้เลยพูดตรง
อืมมันน่ากลัวอุ๊ยเก็บไปฝัน
เอาแล้วใครไม่เปิดอ่ะเอาเปิดสีรออะไรอ่ะ
อ้าว
เปิดสีรออะไรอ่ะเอาเปิดสิเอา
อ้าว
อะไร
ผี
เอาอันนี้เอา
อ้าว อ้าว อ้าว
ออกเลยว่ะ Free Fire 3v3 หอนาฬิกา
อุ๊ย <chuckles>
RV อัปเดต4เฮ้ยมี RV ในมินิเวิลด์ด้วยว่ะเฮ้ยอะไรวะ
เจ็ด
เกมมันจะ
เฮ้ย
โหดไปแล้วล่ะไหนขอดูหน่อยซิ RV ในมินิเวิลด์มีร้านค้ามีอะไรนี่ด้วยมีเลือกฮีโร่ด้วยนะครับเลือกฮีโร่นี่คือสามารถเลือกฮีโร่ได้นะฮะเอาฮีโร่ตัวไหนดี
เป็น มีอะไรบ้างอะ
มีแวน
แวน
วูคอง
วูคองนา
เนตยะ
เน็ต <unintelligible>
มา
What the fuck
มาตาย่า
เนตยะยอน
<chuckles> ดีนะไม่เป็นเซนต์เซย่า
มูราดเอายอนเด
เฮ้ย
เอาละโอเคนี่เปิดนี่เลย
อืม
ดูไว้เลยนะคิว
เอาดิพี่เฮ้ย
เอาละยอนจ้า จ้า
เฮ้ย
จ้า
อย่างแรง
จ้าจ้า
โอ้โฮ
เอา
อุ๊ยยิง 3
ดู
ทีมมานะ
ทีตายพี่
โต OP สุดอะ OP นะเว้ยอะไรเราอะเอ้ยมันจะตีกูมันเล่นแวนมันเล่นแวน
อุ๊ยอุ๊ยมันเจ็บแล้วพี่มันจะตายแล้วตอนนั้น
มัน slow มัน slow นี่ไง
สวย
อะไรครับสรุปก็คือเราต้องตีป้อมเว้ยตีซานตาคลอส <laughs> ตีจากข้างนอกเลยกูมาแล้ว
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ใช่พี่ ซานตาคลอสซานตาคลอสเดี๋ยวก็แตก
อันนี้คือ skill อะไรทุกคนขอดูหน่อยอันนี้คือฝนธนูอันนี้ stun อันนี้น่าจะเป็นกำลังจะมาแต่ยังไม่มาเว้ย
อ๋อ อันติ
ulti Feel the Sun
เออ
เอามายิงลูกพ่อยิงลูกพ่อยิงมัน นั่นแหละ
อุ๊ย
โอ้ตีป้อมตีป้อม
โอ๊ยเอาดิ พี่ป้อมป้อมป้อมถึกจัง
นี่ไงไอ้ป้อมไอ้ป้อมไอ้ป้อม
เฮ้ยพี่ป้อมอย่างเดียวพี่ป้อมอย่างเดียวพี่
ไอ้ป้อมไอ้ป้อมไอ้ป้อมบังอาจ
<chuckles> ผมว่าพี่ไม่น่าหมายถึงป้อมนี้
ฮะ ไอ้ป้อม ไอ้ป้อมนี่
หน้ามันก็ง่วงๆแล้วดูดิพี่
ฝนธนูไปฝนธนูเฮ้ยหน้างงๆเป็นไอ้ป้อมไอ้ป้อมนี่ไอ้ป้อม
แล้วมันไปไหนอะฝน เฮ้ยคี
เฮ้ยมีคนตีเรามีคนตีเรา
เฮ้ยพี่ต้องข้ามก่อนพี่
นี่ไงบังอาจสู้กับยอนนี่คือแบบตัวแม่งโกงสุดแล้วอะ
อืม เออ เออใช่เรามานั่งตีป้อมต่อ
ไอ้ป้อมมันเจ็บปะเนี่ยไอ้ป้อมเจ็บปะเนี่ยเฮ้ยจะวูคองมาวูคอง
พี่
น่าจะวูคองน่าจะวูคองเออวูคอง
บูคอง
วูคองเหรอ
เน็ตแหลก
เออบูคองคอมโบ
วูคองเหรอวูคองแล้วไงวูคองวูคองแล้วไงวูคองวูคองแล้วไงอะเจอยอนเข้าไปเฮ้ยตัวอะไรอีกเนี่ยเอาหายไปไหนอะ
<chuckles> คิกซี่เหรอนาตาย่าเหรอ
เออ
ตัวเนตยาจริงเหรอ
เนตาย่าดิ
เนตยาเนตยาไม่ใช่เนตยา เขาโกโดนลิขสิทธิ์ไงเขาเลยใช้ชื่อเนตยา
อ๋อ
ควรรู้ด้วยครับว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น
เมื่อไหร่ป้อมมันจะแตกพี่ผมเห็นมัน
ไม่รู้ว่ะ ป้อมมันน่าจะพังนานอยู่แล้ววูคองนี่ตอนแรกทำไมเรายิงเลือดลดเข้าไป
อืมใช่ ก็มันเข้าเขตเราไงมาเรามาไงพี่
นี่ไงฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีนี่ไงนี่ไงฟาร์มคลิปฟาร์มคลิป
อุ้ย โอ้โห
นี่ฟาร์มป่า
บับแดงเหรอ
วับแดงฟาร์มป่า
เอาเดสโลไงดีแล้วจะได้สโลไง
แล้วน่าไปซื้อมันซื้ออุปกรณ์เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอะไรพวกนี้ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวสิผมไม่แน่ใจ
ดูดิ นี่มีร้านค้าอยู่
อุ๊ยฮะ
อะ
มันเข้าไม่ได้เปล่าจนกว่าจะตาย
นี่อะไรคะรองเท้า
อะ <chuckles>
อ๋อนี่ต้องซื้ออันนี้มาก่อนแล้วก็ทำการซื้อนี้โอเคโจมตีโอ้โจมตีต้องมีอะไรสักอย่างนึงก่อนด้วยเอ้าเจ้าของห้องไม่ชอบขี้หน้าคุณเพราะคุณเล่นเก่งไปเอามึงออก
<chuckles>
อะไรอ่ะโอ้โหเกม
โอ้โฮ
เกิดอะไรขึ้น
เกิน ผมเก่งไปผมก็โดนเตะอะไรอะครับติดคุกดีกว่าหงุดหงิดอยากติดคุก
<chuckles>
เฮ้ยเริ่มมาถึงเปิดแล้ววะมาถึงไม่ให้กูไปติดคุกเลยวะ
<laughs>
หวัดเด้หวัดเด้
ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหล
พี่ อะไร
เฮ้ย
หนูพี่ขังหนูทำไมอ่ะ
พี่ขังดูทำไม
พี่ขังหนูทำไม
เดี๋ยวพี่เปิดให้เดี๋ยวพี่จะเอาปืนให้ด้วย
เฮ้ยพี่เอาปืนให้ด้วยวะ
แต่พี่ต้องเตรียมของก่อน
เออ
เอาวะเอาวะ
เออ
เจ้าของห้องมันเอาคนหนึ่งออกแล้วมันจะเอากูออกเปล่า
มัน ลองเล่นกับพี่ไปก่อน มันเปิดไม่ได้
เอาวะเอาวะ เราต้องทำการรอผู้คุมมาเปิดออกผู้คุมน้องจะเปิดกูออกปะวะ
ผมมาใหม่
เฮ้ยเราทุบได้เราทุบได้
พี่ต้องพูดว่ะ
เดี๋ยวพี่เตรียมปืนให้ด้วย
เฮ้ย
เออเขาจะเตรียมปืนให้ด้วยวะเป็นไง
ทุบได้เหรอพี่
มันก็ไม่รู้ต้องลองเว้ยอะไรอะไรกันเราก็ต้องลองเว้ยมันคือแบบ
พี่ไปไหนอ่ะ
คุกใช่ป่ะเราก็ต้องแหกคุกเว้ย
พี่ปล่อยหนูได้ไหมอ่ะปล่อยหนูเร็วอยากออกไปตาม
เฮ้ย เออ
ไม่ได้
ธรรมชาติอะไรอย่างเนี้ย
เออ
แยะปล่อยหนูด่วนนะ
ปล่อยหนูด่วน
หนูหาที่ด้วยหนูติดกับ
เร็ว ปล่อยกูทีเออมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เลือกไหมเลือกไหมไม่เลือกอะ
ไม่เลือก
ปล่อยหนู หนูอยู่กองเหลืองหนูอยู่ทีมเหลือง
เอ้ยหรือทีมเหลืองว่าแล้วเขาไม่ปล่อยกูปะวะแล้วกู
พี่อยู่เขียว
พี่จะ
ล่ะ
ต้องเปิด
ปล่อยดีไหม
แล้วกูล่ะ
จะปล่อยดีไหม
ยังไม่ปล่อยหนูเลย
ไม่ปล่อย ปล่อยกูด้วยหนูปล่อยกูด้วย
หนูอยู่ทีม
ปล่อยกู ออกก็ได้ ที่ทุกคนมินิเวิลด์นะครับก็แบบนี้ที่เรามาเล่นกันก็จบแค่นี้กันเลยก่อนนะครับโอ้โห yes 18 บวกมีภาพพื้นเสียงดู map นะครับว่าเราจะโดนว่าเขาจะโดนด่าหรือเปล่าพี่การลบออกแต่การลดละเมิดทางเพศอาคารเป็นภาพ18 บวกด้วยจะลบออกแต่ค่ะหนูให้เลย1ไลค์
ฮะ
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวถ้าด่ามันต้อง dislike ไม่ใช่หรอปะมันให้เล่น dislike กูน่าจะงงกับชีวิตอยู่โอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไป
เออ
report กันเยอะนะครับถึงแม้ว่าผมจะไปรีวิวแต่ผมก็ report เหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับตอนนี้ไปละ bye พอนอน
นอน
สำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ IG 12 tim 19นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage 12TimeWeCCG นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตาม2อันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ